แม่ท้องแก่ปวดท้องคลอดหลังน้ำขึ้นสูงปิดทางเข้าออกหมู่บ้าน พยาบาลทหารครูอบต.ร่วมทำคลอดฉุกเฉิน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะ เมื่อหญิงท้องแก่คลอดลูกฉุกเฉินนะคะ แต่ว่าก็ทุลักทุเลน่าดูนะคะ ท่ามกลาง สายฝนที่โปรยปลายลงมาแล้วก็ตกจนน้ำขึ้นสูงปิดทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะ ที่ อยู่ในดอยนะคะ ซึ่งหญิงท้องแก่นี้นะคะ คลอดนะคะ ในหมู่บ้านโดยการทำคลอดของพยาบาลทหารครูอบต.ร่วมกันทำคลอดฉุกเฉินนะคะ เรียกว่างานนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจกันหลายฝ่ายเลยนะคะ คลอดตรงกลางหย่อมบ้านห้วยปู หมู่บ้านถิ่นทุรกันดารในอำเภอ แม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ หลังจากระดับน้ำขึ้นสูงนะคะ ปิดทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะ ออกมาไม่ได้นะคะ สุดท้ายต้องทำคลอดนะคะ แต่ว่าปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สลาเชียงตอง ร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ สามหกศูนย์เจ็ด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก อบต.เสาหินและครูโรงเรียนเพียงหลวง หนึ่งหนึ่ง บูรณาการกำลังเข้าช่วยเหลือหญิงตั้งครรภ์คือนางสุบือไม่มีนามสกุลนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ มีอาการเจ็บครรภ์นาน เก้า ชั่วโมงเลยนะคะ เป็นหญิงท้องแก่นะคะ แต่ว่าก็ไม่คลอดสักทีนะคะ ณ หย่อมบ้านห้วยปู ตำบลเสาหิน อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ น้ำมันท่วมสูงนะคะ ปิดทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะ เจ้าหน้าที่เลยต้อง ลุยน้ำเข้าไปนะคะ หลังจากได้รับแจ้งเหตุจากนายบุญชู วงปางคำพนักงานสุขภาพชุมชนหมู่ประจำหมู่บ้านเสาหินนะคะ เจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ แล้วก็ ทีมช่วยเหลือนะคะ จึงรีบเดินทางลงพื้นที่ด้วยรถจักรยานยนต์นะคะ ร่วมกันเข้าไปทำคลอดจนสำเร็จนะคะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ นี่เลยนะคะ บ้านอยู่ในดอยในเขาอะนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ลุยน้ำลุยโคลนเข้าไปแบบนี้นะคะ น้ำขึ้นสูงมาก แต่ว่าก็ต้องเข้าไปช่วยทำคลอดกันนะคะ โดยทารกดังกล่าวที่คลอดออกมาเป็นเพศหญิงนะคะ ร่างกายแข็งแรงดีนะคะ สำหรับการคลอดฉุกเฉินในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารนะคะ โดยหย่อมบ้านห้วยปูเป็นหนึ่งในห้าหย่อมบ้านของหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเสาหิน อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อยู่ระหว่างบ้านเสาหินกับฐานปฏิบัติการสันเขตของทหารพรานนะคะ ระยะห่างจากตัวอำเภอแม่เสลียงประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ ซึ่งห้วงที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนักติดต่อกัน สอง วันทำให้ระดับน้ำในลำห้วยสูงขึ้นรถยนต์ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้นะคะ จึงเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกัน ขับรถจักรยานยนต์เข้าไปช่วยทำคลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลทหารครูและอบต.ช่วยกันทำคลอดทารกน้อยออกมา แล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ แน่นอนนะคะบรรดาคอหวยนี่แห่ซื้อเลขวันที่ที่หนูน้อยคนนี้คลอดนะคะ คือวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สิบ เดือนเก้า สิบ เดือนเก้า สองห้าหกสี่ นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ ขอให้หนูน้อยคนนี้ที่มากับความชุ่มฉ่ำนำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ